สวัสดีค่ะ หมอตาลนะคะ ทันตแพทย์หญิงณัฐพรสายศรีหยุดค่ะ คลินิกของเรามีสองสาขาค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่สาขาโลตัสนะคะ เดี๋ยวหมอพาไปชมค่ะ เปิดเข้ามาส่วนแรกนะคะ ก็จะเป็นส่วนของเคาน์เตอร์ค่ะ เราจะเจอกับเคาน์เตอร์สุดน่ารักนะ น้องจีนแล้วก็น้องพึ่งคอยดูแลให้บริการอยู่นะคะ แล้วก็ถ้าคนไข้นะคะ อยากสอบถามค่ารักษาพยาบาล หรือว่าจะใช้สิทธิประกันสังคมสิทธิคอนแทคบริษัทก็สามารถยื่นแจ้งสิทธิ์กับเคาน์เตอร์บริเวณนี้ได้เลยนะคะ ส่วนถัดไปนะคะก็จะเป็นส่วนของบริเวณที่นั่งรอคนไข้ค่ะ มีที่นั่งรอมากมายสะดวกสบายกว้างขวางนะคะ ไม่ว่าคนไข้จะมาคนเดียว มาเป็นคู่กับแฟน หรือว่ามาเป็นครอบครัว ก็สามารถนั่งรอได้อย่างสะดวกสบายเลยค่ะ เป็นโซนที่อยากนำเสนอมากเลยค่ะ ก็เป็นโซนถ่ายรูปของเรานะคะ ถ้าสมมุติว่าคนไข้นะ ไม่รู้ว่านั่งรอทำอะไรเบื่อๆเนาะ มานั่งโซนนี้นะคะ เรามีน้องหมีนะ คอยให้บริการนะคะ มานั่งเล่นกับน้องหมี หรือว่าจะถ่ายรูปกับน้องหมีอัพ เฟซบุ๊ก ก็ได้นะคะ โซนถัดไปนะคะจะเป็นโซนของห้องตรวจค่ะ สาขาโลตัสของเรานะคะ จะมีห้องตรวจทั้งหมด สี่ ห้องค่ะ มีคุณหมอเฉพาะทางหลายสาขาสลับกันลงตรวจนะคะ ก็สี่ห้องขนาดนี้คนไข้มาทำฟันก็ไม่ต้องรอนานเลยค่ะ ถัดไปนะคะของเราจะเป็นส่วนของงานเอ็กซเรย์ค่ะ คลินิกของเราเนี่ยจะใช้ระบบดิจิตอลทั้งหมดนะคะ อันนี้เป็นเครื่องเอ็กซเรย์ฟิล์มใหญ่สำหรับทันตกรรมจัดฟันค่ะ งานเอ็กซเรย์ของเรานะคะ ระบบดิจิตอลใช้ปริมาณรังสีค่อนข้างต่ำนะคะ ปลอดภัยต่อคนไข้ แล้วก็ได้ภาพเอ็กซเรย์ที่ชัดเจน สามารถวางแผนการรักษาได้อย่างแม่นยำอีกด้วยค่ะ จุดถัดไปนะคะก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำค่ะ คนไข้อยากมาแปรงฟันก่อนทำฟันนะคะ ก็สามารถมาทำได้บริเวณนี้นะคะ หรือถ้าสมมติว่าคนไข้นะคะ อยากจะมาเซลฟี่นะ ก็สามารถเซลฟี่กับบริเวณนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ อันนี้เซลฟี่ได้อย่างเป็นส่วนตัวเลยนะ ค่ะ แล้วก็นี่ก็คือทั้งหมดของคลินิกของเรานะคะ คลินิกของเรานะคะ รับประกันสังคมทุกโรงพยาบาลไม่ต้องสำรองจ่าย เพียงแค่ยื่นบัตรประชาชนนะคะ ก็สามารถใช้สิทธิ์ได้เลย นอกจากประกันสังคมแล้วนะคะ ยังมีคอนแทคบริษัทด้วยค่ะ เมืองไทย เอ ไอ เอ อูเบ เอ็น เอส สยามยูไนเต็ด และบริษัทอื่นๆอีกมากมายนะคะ ปตท จี ซี ไอ อาร์ พี ซี ก็สามารถมาทำฟันได้โดยไม่ต้องสำรองจ่ายนะคะ ส่วนบริษัทอื่นๆนะคะ นอกเหนือจากที่หมอพูดยังมีรับอีกหลายบริษัทเลยนะคะ ถ้ายังไงก็ถ้าคนไข้สนใจอยากสอบถาม สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เคาน์เตอร์นะคะ ว่าสามารถมาทำฟันไม่ต้องสำรองจ่ายได้หรือเปล่านะคะ รับบัตรเครดิต รับโอนนะคะ นอกจากนี้นะคะ คลินิกของเราให้บริการทุกสาขาเลยค่ะ จัดฟัน จัดฟันใส Invisalign นะคะ ก็มีนะคะ รักษารากฟัน ทำฟันปลอมด้วยคุณหมอเฉพาะทาง ทันตกรรมเด็กโดยคุณหมอเฉพาะทางนะคะ ผ่าฟันคุด อุดฟันถอนฟัน เรามีบริการครบทุกสาขาเลยค่ะ ถ้าคนไข้สนใจนะคะ อยากมาทำฟันกับคุณหมอใจดีน่ารัก กับเคาน์เตอร์นะคะ ใจดีน่ารักเหมือนกัน สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่คลินิกของเราได้ที่ช่องทางดังต่อไปนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage นะคะ TikTok ไลน์ ไลน์ แอด แล้วก็ YouTube ด้วยนะคะ ทำฟันกับคุณหมอใจดีที่ระยอง อย่าลืมมาทำฟันที่ฟ้าใสนะคะ แล้วมาเจอกันค่ะ บ๊ายบาย